เด้อจ้าไม่กินตามหัวแค่รสเซ้นน้ำปูเซฟเซฟนั่งแคทตีต่ะจับเลย เวลาของค่าซ่นไหมคะใช่ค่ะ ประกาศหินจ mm ้าราเสียบแท็ก hmm. ติดใกล้ก่อนยี่นเราเลอกเนี่ยย่วเราเอัเนี้ย รัดตุดด้วยด้วจ้ะแล่อบเองเด้อแต่พอแค่รอดแสบอีหลีแสบอีหลีเพามันกลิ่นโซ่เดนี Ni tiền an nơi ních của bố Unsinn gặp tạp vậy. Ni phải ừ. bố ừ. say

Ja, aber das ist wahrscheinlich nicht ganz ähm, komplett Autowand, deswegen wahrscheinlich ist halt es so ein Komplett. Nee, ja, genau. Und die Wahlstraße. Lecker Massen. Zinkt da oben? Ja.

ยังนูเลยเข้าไปในนีส้สักกินขี้เสียบอะไรกันได้แบบนี้ นีมกติกาการเฮียนแฉไปอยนได้รสสาติขนาดนี้พูดนคร